ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้อง
เอา
โอ้ย มาฮอดแล้ว ได้แนวมาฝากพร้อม
ยังเนาะไม่กินเนาะ
<laughs> สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนค่ะ นี่ ได้แนวมาฝากย่าก่อนแม่จ้ะ น้องเชโลว่าอยากให้ เอา <laughs> เอามันเสียไปใส่ น้องเชโลว่าอยากให้กินต้มหมูว่าสั้นหมูเสียไปใส่ ฮะ น้องเชโลเอาไปเสี่ยงใส่ เชโลเอาหมูไปเสี่ยงแม่ใส่ ฮะ หมูแหม <laughs> น้องเชโลว่าอยากกันเฮ็ดต้มเล้งสู้ย่ากอกับปูถินกินว่าซั่นค่ะพอดีฟังเพิ่งเดินทางมาแต่ร้อยเอ็ด มาฮอดโขงเจียมมื้อนี้ก็สองร้อย สองร้อยก็โลอยู่ดอกจ้ะเพราะว่า เดินทางมาฮอดกับเมื่อยล้าอยู่เอาทั้งแมวมานำ <laughs> หกชีวิตรวมกับคนเป็นเก้าชีวิตพอดีพี่น้อง อะ อยู่บ่ล่ะย่ากอปูถิน ย่ากอหวัดดีค่ะ
อา
ปูถินหวัดดี่ค่ะ
อัน
อันนี้เฮือนฟางทางอีสานเด้อจ้ะ
อ่า
ให้ย่ากอกับปูถินเป็นคนดูแลเฮือนเราก็มีได้บ่แม่นว่าเราบ่มีเฮือนเด้เฮือนเราก็อยู่ติดกันนี่ละอันนี้เฮือนฟางอันนี้เฮือนย่ากอย่างก้าวเดียวพี่น้อง
อืม
อันนี้ก็แม่ก็ยินข่าวว่าอันน้องสะโลสิซื้อหมูมาแม่ก็เลยเตรียมเครื่องไว้ท่าเตรียมของไว้ท่ามีนี่ละเครื่องต้มเฮานี่ละ
เอามันจะใส่ราคาคืองามแท้
มัตตนาเฮา
แต่น่าไงก็เฮา
บ่ได้ซื้อจังเนี่ยนี่คือต้นอยู่เฮืองค่าเหลือง
อืมจะไปปลูกอยู่ จะไปปลูกอยู่ร้อยเอ็ดอยู่
อืม
เอาพันธุ์มันไว้อยู่
เอาเอาต้มไม่ได้ก็ต้มทากินแรง
เอา
มันนั่นมันมีทั้งกระดูกมีทั้งเนื้อแต่ว่าเนื้อเอาไว้เฮ็ดไปเพนมื้ออื่นเนาะไปเอาบุญมื้ออื่น
ไปเพื่อนน้ำไปกินน้ำเฮา
อืมอันนี้น้องเชโลว่าอยากให้ย่ากอกับปูถินกินต้มเล้งว่าซั่น
เบิ่งซะนี่เบิ่งแม่นอยู่
ก็เลยว่าเอาต้มเล้งเอา
ไม่แต่กระดูกบ่จักเอ้า
บ่เอาถาดมาใส่
เออ
เออ
ย่อลง
เออ
ว่าน้องเชโลเป็นคนเลือกเองบ่มีกระดูกจักเม็ดนั่นน่ะ
อ๋อเออสิแซ่บเว้ยเนาะ
เออ อืม
นะ
อันนี้ก็หมูอีกคนละสองโลเอาไว้ไปเพนมื้ออื่น
บักหลา
อืม
ว่าสิย่างก้อยหรือว่าอยากเฮ็ดน้ำตกก็แล้วแต่ หรือย่ากออยากเฮ็ดปูถินอยากเฮ็ดก็แล้วแต่นี่เฮ็ดได้หรือสิให้หนูเฮ็ดก็ได้แล้วแต่สะดวก
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดพัดเอา
เอา
เจ้าน่ะเห็นจังสิได้บุญหลาย
เจ้าเห็นยัง
อืม
แซ่บ ฮะพี่น้อง
บ่ซับบ่แนวนี่ซับอยู่บ่นี่
บ่มันจะต้มเป็นกระดูกเลย
เออ อ่ะ
เอาย่ากอกับปูถินให้เรานั่งเบิ่งอยู่ซื่อๆ
เออ
เพราะว่าสิเฮ็ดสู่เรากินมื้อนี้พี่น้อง
มันจะแสบไว้ข่าก็ดีเนาะ
มาค่าค่ากระปลูกเองนะจ้ะ
เออพญาถินบ่ผ่ามา
เออนี่น้ำเย็นนี่ยังงามผ่านปกเด่น เออ
ยุ่งนี่เป็นหยัง
อ่า ข้าเหลือง
อันเมนูมื้อนี้ก็สิเฮ็ดต้มเล้งเนาะจ้า ผิดถูกสูตรจังใดก็คอมเมนต์กันมาได้เนาะค่ะแต่ว่าอันเฮาเฮ็ดกินอยู่ประจำ
ข่างามพอรู้เนาะ
ใส่เบิดนี่บ่
พ่อกับพ่อ ใส่เบิดก็ใส่
อืม ใส่เบิดรสมันจังหอมอันนี้เฮาสิเฮ็ดใส่เครื่องคือต้มยำล่ะพี่น้อง
เอาลงเลยเนาะ
จ้า
อ่า พี่น้อง
หัวข่าหัวตะไคร้เลยนะ
อย่างยัง อ่าพี่น้องใส่ขาลงไปอ่ะ
จ้ะ
ใส่หัวลำบ่เดี๋ยวนี้
ใส่เบิดตัวหมานจังได้ก็เอาใส่
ใส่ไปเบิดรส
โอ้ยก็มาหลายก็ใส่หลายจัง
ตัว
เฮ็ดเครื่องคือต้มยำน่ะพี่น้อง แต่ว่าตอนปรุงก็สิบ่ได้ใส่ก้อนต้มยำ
อันนี้
แค่สิบีบบักนาวกับตำพริกใส่หอมๆเน้นใส่น้ำปลาหลายๆหอมๆนัวๆล่ะต้มเล้งเนาะให้มันมีกลิ่นน้ำปลา น้ำปลา
อ๋อพี่น้องครับ
เล้งแซ่บ
ที่ใบมะกรูดใช้หลาย จะหอม
หน่วยมันก็เอาลงไปยังเขาบอกอยู่
ใส่ลงไปโลดปูถินใบมะกรูดก็ใส่ลงไป
ใส่ลงไปด้วยเนาะ
ใส่ลงไปเลย
อ๋อ
เออลงหมด
อ๋อพี่น้องเลย
หัวตะไคร้
จะไข่มาบาดนี้
ตะไคร้นี่เอา
ซ้ำนี่บ่
เอาใส่เบิดบ่
เพื่อมาหน่อยเถอะ
เอาใส่เบิดสันมันได้เอามาแล้วบ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อจังหวีเด้อ
พอแล้วเอามาเอาใส่ให้เรา
ดอกบ่ต้องแพง
ไปเขียนเจ็บใส่ตู้ถุง